10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ใช่ใช่พร้อมแล้วนะอุ้ย
เออ
โอ้ยเจอ
อะไรเมื่อกี้
อุ้ย
สมองมึงเหรอ
เชี่ยวะ ไปไปไป
เห็นอะไรเป็นอาสีม่วงๆที่ตัวมึง
หาครับ หาไอ้นี่ไอ้คัพเค้ก10ก้อน
ต้องตามไปหรือว่าไง
เฮ้ยเชี่ยวะ
ต้นไม้
เดี๋ยวต้องตามกูให้ทันนะเว้ย อุ้ยมีเสียงดนตรี มีเสียงดนตรี
ทำเหมือนเกมไม่น่าตีเลยว่ะ
มานี่นี่นี่
น่าเป็กนะเก็บกระดาษไอ้เหี้ยเก็บคัพเค้ก
ช่ว ยหาด้วย ช่วยหาคัพเค้กด้วย ดูข้างหลังด้วยว่ามันมาหรือเปล่า กูไม่อยากเจอมัน โอ้แย่ สองอัน
พี่เป็กต้นไม้เว้ย
สัตว์
ทำไมไม่เก็บคัพเค้กอะ
กูหลอน หลอนนะ
เอาเมื่อกี้คัพเค้กมันไม่เก็บวะ
เก็บแล้ว
ทำไมก็เห็นมันอยู่กับพื้นอยู่เลย
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเฮ้ยไปกลับ
นี่กระโดดหรือบินวะเนี่ย
กดชิปกดชิปแล้วกดชิป ชิปวิ่ง
โหเพิ่งจะมาบอกกู กระโดดหรือบิน
โอ้ยโอ้ย
มายัง
โอ้ย ไอ้แซ่เอ้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยไม่อยากเสียงดังไอ้เหี้ยเอ้ย
ความไป
อุ้ย สัตว์
อุ้ยอะไรอ่ะต้นไม้อุ้ย
แม่งต้นไม้ต้นไม้ ติดเฮ้ยมันตามมา ไอ้เหี้ยเฮ้ยทางนี้ตาม
อุ้ยอุ้ย กูไม่กล้าหันมามองเลย
มันไปยังวะ
มาแล้ว
ไหนวะ อู้ยังตามไอ้สัตว์มันยังตามไม่เลิกมันยังตามไม่เลิก
แต่จะมายุ่งกับกู
เฮ้ยจับเค้กเค้กเค้ก
เหี้ย
สามอัน
อย่ามายุ่ง
สามอันแล้ว
มายัง
โอ้ยดนตรีบิ้วดนตรีบิ้ว
เอ้ ยมาแล้วไอ้เหี้ย
ดนตรีบิ้ว
ไอเบะไอ้สัส
อยู่ไหนมายัง
ไอเบะ
ไหนวะ
ไปยัง
ไม่เห็นเลย อุ้ยมาแล้วไอ้สัตว์แม่
มาแล้วสัส
อุ้ย วิ่งเลยเฮ้ยเฮ้ย
พูดคำหยาบใส่คลิปไปแล้วเนี่ย
ได้ ทำสบายเลย
เป็นเลทอยู่แล้วใช่ไหม
อืมใช่เลททุกคลิปอะ เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้กูอุ้ย
อุ้ยอุ้ยสัตว์อะไรวะ
อุ้ยสัตว์เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแล้วมึงเด้งขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้แม่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อะไรวะ
เชี่ยวะ
เมื่อกี้มึงเห็นตัวแดงๆวะเมื่อกี้
เห็น เฮ้ยอุ้ยสัตว์หลอนโอ้โหโอ้
เห็นเหมือนกันเหรออุ้ย เป็นไอ้กูไม่หลอนเกมกูหลอนมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยวะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์แม่งตกใจเฮ้ยเอาแม่งตามมาอีก
อุ้ยตามมา
ไอ้เป้มันอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยสัตว์แม่งมาหลายตัวเลย กูตามหลังมึงติดๆเลยเนี่ย
ไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขนลุก
สัตว์เป็นหัวใจกูจะไหวเนี่ย
ขนตุดลุกแล้วเนี่ย
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ยไป มายังมายัง
โอ้ย โอ้ยมันไปยังวะมันไปยังวะ
มาบ้างมาบ้าง มา
เพ่ไปมา
มา
ไอ้เหี้ย
มา
มึงตามกูมา
กูตามอยู่เนี่ย สัตว์มันกระโดดมาบินเลย เอ๊ะกูไม่หลอนกูหลอนหน้าตัวละครกับหลอนคนเล่นเนี่ย
ดูหน่อยอ่ะ
ที่จริง ไอตัวที่มันไล่ตามเรามันเป็นตัวการ์ตูนของเด็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะ ไอ้ทับบี้อ่ะ
มันเอามาล้อเลียนเหรอ
ไม่รู้มันเป็นเกมบิเลตี้
นี่ครับเค้กเก็บยังอ่ะ ได้เก็บได้แล้ว
โอเค
ใช่หรือเปล่า
ตามมา
เฮ้ยสัตว์เป็นไม่วิ่งไม่รอกูเลย
ไอ้เหี้ยจะครบ10เปล่าวะเนี่ย
นี่กี่อันแล้วอ่ะ
4
สี่ มีแค่สี่ตามมาขนาดนี้
ปวดขี้ไอ้เหี้ย
สิบแม่งไม่ฆ่าเลยเนี่ย
เล่นแล้วปวดขี้ สัตว์
ขนลุกขึ้นแบบขนลุกอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เหี้ยหน้าโคตรเอาตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ไปมาลูก
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
มึงวิ่งไปทางไหนอ่ะ
เอ้ยอ๋อแม่งตามกู
หลงแล้วมึง
เฮ้ยไอ้เป้ไอ้สัตว์เฮ้ย
หลงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เป้มันอยู่นิ่งก่อนอยู่ไหน
อยู่นี่คุยแม่งตามกูเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เป้อยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งตามกู
เฮ้ยแม่งมี2ตัว เฮ้ยไอ้สัตว์
ไอ้เด็กม่วงมันตามกู
อย่ากรีดกูหู
อุ้ยแต่กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งกรีดใส่หูกูสัตว์เลย
มันตามไม่เลิกเหรอวะ
อ้าวมันตามไปเลย ไอ้เหี้ยจะร้องไห้แล้ว
ต้นไม้หักไม้กูร้องเลยเนี่ย
โอ้ย มันไปแล้วเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปยัง มึงอยู่ไหนวะเฮ้ยไปกูหามันไม่เจอแล้วเนี่ย
เอ้า หมอยตามกูมา
อุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปเร็วมันตามมาแล้ว
นี่รู้ ไอ้ชิบมามาแล้ว ไอ้
อุ้ย
ตายอะไรวะ โอ้ย โอ้แม่เจ้า เอ้ยขวาซ้ายซ้ายดีไปซ้ายเอ้ยขวาซ้ายซ้ายดีไปขวา
ไปขวาทางขวาเลย
เอ้ยไปซ้ายหว่านู่นมีเหี้ยวะ
โอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยเค้ก
คัพเค้กบอกแล้วมาทางซ้าย
เก็บดิเก็บดิ เฮ้ย
เก็บแล้วเก็บแล้วไปใกล้อุ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเฮ้ย อุ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดแม่งมาจะๆนี่กูแบบว่าคงจะดีดออกจากหน้าจอความดื้อ
กูแค่นี้กูก็ดีแล้วอะ
อุ้ยสัตว์
โอ้ย
คนตูดลูก
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มันไม่ไปทางขวาบ้างวะ
เฮ้ยทำไอ้หิวอุ้ยอุ้ยไอ้เป้หลบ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 
อุ้ย อุ้ยมาข้างหลังมึงไงเป๊กเหี้ย
กูติด ไอ้เหี้ย วิ่งแล้ว
มาข้างหลังแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย มันตามอยู่เอ้าไอ้มายก
ตามมาดิเอ้ย ต้องจับได้ไปแล้วป่าวะ
วันนี้จะกรีดไง เกี่ยวไม่เอา มาแล้ว
เอ้ย
ขวาละซ้ายดีขวาละซ้ายดี
ไปขวามั้งเนี่ย
มันมีทางเดียวอ่ะ อีกแล้วไอ้สัตว์อีกแล้วอีกแล้ว
ติด
กูเลี้ยวกูเลี้ยว
แมปไม่จำกัดหรือว่าอะไรวะ
มันมีจำกัดดิ มันไม่ได้ open world
จำกัดคือภูเขาแล้วพวกนี้เหรอ
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยครับเค้ก
โอเค อ้าวเฮ้ย
มา
7โอเค7ดนตรีไอสัตว์ดนตรี กวนตีน
เฮ้ยมาแล้วไอ้สัส
ไหน
นู่นไง
ไม่เห็นเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไปรู้ไปรู้
มามึงยืนรอดิ
ไอ้สัตว์ เอาจริงกูหลอนเลยอ่ะเอ้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วรีบออกเลยเฮ้ยโอ้ยสัตว์นึกว่าใครนำหน้า
ไปแล้ว อุ้ยเอ้ยสัตว์รถทำไมรถมันขยับได้ด้วยวะ เอ้ยไปไหนอะ
หาคัพเค้กคัพเค้กอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อนี่ไง
ไปลุงกลับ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 
ออกก็
ไอ้เป้ออกมาไอ้เป้ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนไอ้สัตว์ไอ้เป้ออกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เออวิ่งเอวิ่ง
อุ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เป๊กกูหลอนเลย
เฮ้ยวิ่งมาสองตัวไอ้เป้ มึงดูหลังดิ วิ่งมาสองตัวไอ้สัตว์
เห็นแล้ว เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงกรี๊ดป่ะ
รู้ ได้กิน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยวิ่งมาสองตัว
ไอ้เป๊กรีบไหมเอ้ยกูหลอนเนี่ย
นี่เหี้ยวะเนี่ย ปักบัวเหรอ
ไอ้สัตว์เหี้ยตีสองอยู่แล้วเหี้ย
เฮ้ยนี่อีกอันนึงอีกอันนึง
เฮ้ยหมาตามติดๆเลย
เก็บไอ้เป้ไม่เก็บตรงนู้นน่ะโอ้โหไม่ทันแล้ว
มันต้องเก็บด้วยเหรอไม่ทันแล้วอุ้ย
<laughs> วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม แมวไอ้
อุ้ย
ไอ้ เอ้ยไอ้สัตว์
กูรู้เกิดแล้ว
เอ้ยไม่มาสองตัว อ้าวเหี้ยตายแพ้
ตาย
โอ้โห
เกิดตรงไหน
ก่อนเพิ่ง
ไอ้สองอะ
เหี้ยวะ
ตรงไหนต่อวะ
อย่าเพิ่งโอ้โหสัตว์เลยไม่มีก๊อกสอง